One, two, three, four.
สวัสดีครับ วันนี้มาชมการยกลอบ EP ที่ 6 นะครับ วันนี้ผมจมแถวที่ท่าจอดเรือนะครับ ไม่ได้ออกไปข้างนอก มาดูกันนะครับว่าจะได้กี่ตัวนะครับ ลูกที่ 1 นะครับ ได้หนึ่งตัว ผมวางไว้ข้างบนนี้ 10 ลูกนะครับ 10 ลูกได้หกตัวนะครับ นี่ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นี่ครับ สามลูกได้สองตัวนะครับ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ครับตอนนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนมัดปูแล้วนับกันนะครับ จะได้กี่ตัวนะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้ ได้20ตัวนะครับ